นะอันนี้ก็เป็นเคสหมอจบไปจะเจอเคสพวกนี้เยอะนะครับอาจารย์บอกให้เลยว่าเคสข้อไหล่เนี่ยเป็นโรคที่พวกเราไม่ค่อยจะรู้จักสมัยอาจารย์เป็นนักศึกษาแพทย์เนี่ยอาจารย์แทบจะวินิจฉัยโรคเป็นอยู่โรคเดียวคือโรค frozen shoulder นะครับอาจารย์ไม่รู้จักหรอก rotator cuff นะหรือว่า นะเคส rotator cuff tear arthropathy อะไรเราไม่รู้จักเลยนะแต่ว่าจบไปเนี่ยหมอต้องรู้จักนะครับเพราะว่าโรคข้อไหล่เนี่ยเป็นโรคคนแก่พบได้อันดับ3นะหมอเจอ OA เจอ spinal stenosis นะโรคอันดับ3คือโรคข้อไหล่งั้นถ้าหมอไม่รู้แนวทางในการรักษาเลยเนี่ยนะเราก็จะเป็นแพทย์ที่ไม่สมบูรณ์นะ แล้วหมอจบจากธรรมศาสตร์ด้วยนะครับถ้าหมอไม่รู้เรื่องข้อไหล่ข้อเข่าเนี่ยอาจารย์จะอายเขามากเลย นะครับ เอาเคสต่อไปครับ คุณป้าเห็นหมออ๋อสวัสดีค่ะ
อ๋อ เข้ามาแล้ว
เดี๋ยวนะคะ
คุณป้า สวัสดีคุณป้าค่ะสวัสดีค่ะ
โอเคค่ะ
เก่ง
อัน
เก่งมากเลยครับ
สวัสดี
นี้ลูกศิษย์คุณหมอนะคะ
คุณป้า
ค่ะค่ะ
เป็นนักศึกษาแพทย์ปี6สวัสดีคุณป้าหน่อยครับ
Recording in progress.
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคัรับ
บ
คุณป้าสุภาพรนะคะ ป้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เมื่อกี้ป้าแวะไปไหนมาคะ
มันขึ้นอะไรไม่รู้ป้าก็กดมั่วเลยอะค่ะ
โอ้ยป้าอย่ากดอะไรเลยนะคะคุณป้าอยู่เฉยๆเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อ๋อเมื่อกี้ record ใช่ไหมป้าเลยไปกดโดนปิดป้าอย่ากดอะไรแล้วนะคะ
ค่ะ
อันนี้เป็นลูกศิษย์คุณหมอนะคะนักศึกษาแพทย์ปี6นะคะคุณป้า
ค่ะ
นะก็เดี๋ยวเขาจะ ซักประวัติ คุณป้านิดนึงนะคะว่าคุณป้าเป็นมายังไงนะคะ
ได้ค่ะ
คุณป้าช่วยตอบแบบสั้นๆนะคะคุณหมอเขาถามแล้วก็ตอบสั้นๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ
คุณป้าเป็นผู้ป่วยหญิงไทยอายุ66 เอ้ย62 ปีนะคะ นะ
ค่ะ
หมอเขาน่าจะมีความรู้พอสมควรละหมอถามประเด็นเลยกาตี้คะ
ค่ะขออนุญาตถามเรื่องของที่คุณป้าปวดไหล่มา6 เดือนนะคะก่อนน่าจะมีเรื่องปวดได้มีประสบอุบัติเหตุอะไรมาก่อนหน้านี้ไหมคะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีป้า
ก็ ออกกำลังกายฟิตเนสปกติอะค่ะ
ไม่มี
อืม
คุณป้าปกติทำอะไรคะ
ปกติไม่ได้ทำงานอะไรเกษียณแล้วค่ะแต่ตอนเย็นก็ไปเล่นฟิตเนสก็มีแกว่งแขนแกว่งอะไรไม่ได้รุนแรงอะไรมากมายอะค่ะ
ค่ะ จิดาภาการแกว่งแขนมีผลอะไรไหมคะ
ก็ถ้าเกิดว่าแกว่งในองศาที่มากเกินไปก็อาจจะทำให้พวก rotator แบบ
หนูทำให้ป้าดูด้วยแกว่งยังไงแกว่งยังไงมีช่วงหนึ่งอะกระทรวงสาธารณสุขเขาจะรณรงค์ให้แกว่งแขนนะคะ
นี้ได้นะ เออ
นะหนูแกว่งให้ดูสิคะแกว่งยังไงคะที่ไม่ดี
เห็นหนู
แกว่งไงคะ
ก็คือเหมือนอาจารย์เคยบอกว่าแกว่งแบบไปแบบขึ้นมากเกินเงี้ยค่ะ
เออ การแกว่งขึ้นมากเกิน
อาจารย์เห็นหนูไหมคะ
อ่ะยกอีกทีค่ะลูกอีกที
อ่าขึ้นค่ะ
คุณป้าแกว่งอย่างนี้ป่ะคะ
ค่ะก็เทรนเนอร์บอกให้แกว่งให้สุดให้ยกให้สุดๆอย่างเงี้ย
ให้สุดเลยใช่ไหมคะ โอเคคุณป้าแกว่งบ่อยไหมคะ
มันเป็นคอร์สนะคะเทรนเนอร์เขาก็จะมีเป็นคลาสให้เล่นนะคะอาทิตย์หนึ่งก็คอร์สที่เกี่ยวกับการแข่งแผน
อืม
weight training อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็อาทิตย์ละ2
อืม
ครั้งนะคะ
ค่ะโอ้คุณป้านี่แข็งแรงนะคะมีเทรนเนอร์ด้วยเหรอคะ
ก็เป็นสมาชิก member ไอเนี้ยค่ะฟิตเนสนะคะ
อ๋อค่ะ ค่ะค่ะ
แล้วตั้งแต่เจ็บหัวไหล่ก็ไม่ได้เล่นมาเป็นปีๆแล้วค่ะ
ไม่ได้เล่นนะคะ คุณป้าเท่าที่นึกออกมันเกี่ยวข้องกับที่คุณป้าแกว่งแขนหรือว่า
ค่ะเล่นไม่ได้
ใช้ข้อไหล่ไหมคุณป้าคิดว่าเกี่ยวไหมคะ
ไม่น่าจะเกี่ยวนะคุณหมอเพราะว่าไม่ได้แรงอะไรค่ะ
ค่ะ ไม่ได้แรงนะคะ โอเคค่ะ แต่บางครั้งมันอาจจะมีสะสมได้นะครับเพราะว่าที่เมื่อกี้คุณหมอทำท่าให้ดูเนี่ยถ้าเกิดคุณป้ามีปัญหาข้อไหล่อยู่แล้วหรือมีกระดูกทับเส้นเนี่ยเวลาที่แกว่งมันจะมีการเสียดสีได้นะคะ นะ
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะเดี๋ยวคุณหมอท่านต่อไปเดี๋ยวถามประวัติคุณป้านิดนึง
ค่ะ
สิริชัยครับ
ครับมีอาการปวดกลางคืนไหมครับ
มีค่ะ ก็จะปวดตุ๊บตุ๊บตุ๊บแล้วก็ถ้านอนตะแคงทับก็ปวดค่ะ
ค่ะ คุณป้านัดมากับคุณลุงเมื่อกี้ป่ะคะตอบเหมือนกันเลยค่ะ
เปล่าค่ะ
<laughs> เห็นไหมอันนี้คือคลาสสิกนะที่คุณหมอถามเนี่ยนะอันนี้ปวดตุ๊บๆนะแล้วก็นอนตะแคงทับแล้วเจ็บนะหมอจำไว้เลยเนี่ยเป็นสิ่งที่หมอต้องถามนะแล้วก็คนไข้มักจะมีอาการแบบนี้เนี่ยนะโดยทั่วไปจะเป็นแบบนี้ทั้งนั้นเลยนะครับ นะ คุณป้าตะแคงเจ็บแล้วก็ปวดตุ๊บๆกลางคืนบางทีนอนไม่หลับใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
มีตื่นกลางดึกไหมคะคุณป้า
มีค่ะ
ตื่นเพราะปวดใช่ไหมคะ
ค่ะ
อืมค่ะ บางทีตื่นขึ้นมาแขนไม่รู้จะไว้ตรงไหนใช่ไหมป้าต้องมือช่วยจับ
ค่ะ
เป็นอย่างนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะอันนี้ชัดเลยนะ ตื่นมาแขนต้องเอามันยกไม่ได้ต้องมืออีกข้างช่วยจับยกขึ้นมา
แล้วก็เลยแค่ช่วยค่ะ
แบบนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เออเนี่ยพวกนี้คือคลาสสิกเลยคือจารย์ฟังบ่อยจนจารย์จำได้เลยนะ อันนี้คืออาการ clinical คลาสสิกที่คนไข้จะเป็นลักษณะแบบนี้นะ คุณป้าเป็นมาประมาณครึ่งปีได้แล้วเหรอคะ
ก็เป็นที่คุณป้าบอกไปรักษาที่โรงพยาบาลอยุธยามาแล้วก็เอายาไปให้คุณหมอดูมันไม่เคยดีขึ้นมาเลย
ค่ะ ไม่ดีขึ้นนะคุณป้าคนนี้ก็ได้ลองกินยาแล้วใช่ไหมคะไม่ดีขึ้น
ก็เลย เลยย้ายมาที่นี่ ฉีดแล้ว
ฉีดแล้วไม่ดีขึ้น
ฉีดแล้วก็ ฉีดแล้วก็หายไปพักหนึ่งคุณหมอแล้วโควิดที่
ค่ะ
จะหายไปพักหนึ่งแล้วก็
ค่ะ
เป็นอีกอะค่ะ
ค่ะ ก็คือได้ try conservative นะเขาฉีดสเตียรอยด์ให้คุณป้าใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
กี่เข็มคะคุณป้า
เข็มเดียวค่ะ
เข็มเดียวนะคะดีอยู่กี่เดือนกี่อาทิตย์หรือกี่เดือน
ได้สักเดือนหนึ่งละค่ะคุณหมอ
เดือนหนึ่งเนาะแล้วก็กลับมาเจ็บใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะนะ โอเคขอบคุณคุณป้านะคะแล้วก็เดี๋ยวมาที่ตรวจร่างกายนะคะ นะ
ค่ะ
โอเค เดี๋ยวคุณหมอให้ลูกศิษย์คุณหมอ สอนคุณหมอนิดนึง ปัญญรัตน์ หนูตรวจอะไรบ้างลูก
ก็อย่างแรกจะดูว่า มีลักษณะของ asymmetry หรือว่า deformity อะไรหรือเปล่าค่ะอาจารย์
ค่ะค่ะ
แล้วก็ muscle atrophy หรือว่ามี sign of inflammation ค่ะ
อืมค่ะคุณป้านี่เท่าที่ดูแล้วไม่มี atrophy ค่ะ แล้วก็ไม่มี inflammation นะคะ
อืมค่ะ ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นแบบคลำค่ะ ว่ามีจุดกดเจ็บตรงไหนหรือเปล่าค่ะ
ครับ
ก็จะเริ่มจากพวกsternal notch ค่ะ sternoclavicular joint
ค่ะ ครับ
clavicle ค่ะ acromion AC joint
ค่ะ
coracoid process
ค่ะ
scapular spine bicipital groove ค่ะ
อันนี้หนูท่องมาหรือเปล่าคะนี่ไม่ตอบคล่องจังหรือมีโพยคะ
<laughs> มีที่จดไว้ค่ะอาจารย์
อ๋อมีโพยอยู่ใช่ไหมคะ มีหน้าหนูตอบคล่องมากเลยไม่มีกระตุกกระตักเลยค่ะ
ค่ะ
ดีมาก อาจารย์คำดูแล้วเนี่ยคุณป้าเดี๋ยวดูนะคะ
ค่ะ
แล้วก็หลังจากนั้นก็ตรวจ motion ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ดูคลำแกจะมีเจ็บที่ตรง
ตรวจ range of motion
AC joint กับ bicep นะคะส่วนกล้ามเนื้อจุดอื่นเนี่ยยังโอเค แล้วไงต่อคะ
ก็คือหลังจากที่ตรวจ range of motion แล้วก็ จะเป็น special test ค่ะอาจารย์
ค่ะ คุณป้าไม่มีไหล่ติดนะคะอาจารย์ยกได้สุดนะคะ คุณป้าคุณหมอยกสุดท่านี้คุณป้าเจ็บไหมคะ
เจ็บนิดหน่อยค่ะ
เจ็บนิดหน่อยนะคะตอนยกสุดนะคะ
ค่ะ
ค่ะ คนนี้ก็ Neer test เนี่ย positive แต่ว่าเจ็บไม่รุนแรงนะ ดูที่หน้าคุณป้าก็ไม่แสดงอาการเจ็บเยอะนะครับ นะ Neer test negative แสดงว่าคนไข้ไม่น่าจะมีปัญหาข้อไหล่ใช่ไหมคะ
เนี่ย test ก็
ที่อาจารย์ถามใครอยู่
อาจจะ
นี่เสียงใคร
อ๋อของปัญญารัตน์ค่ะอาจารย์
ปัญญารัตน์ Neer test
แต่ว่า
ดูไม่ค่อยเจ็บแสดงว่าไม่มีอะไรกดใช่ไหมคะ
อาจจะยังรูเอาไม่ได้ค่ะ
มันแปลได้2อย่างนะคะ1ไม่มีอะไรกด2ไม่มีอะไรจะกด หมอเข้าใจที่อาจารย์พูดป่ะ ไม่มีอะไรกดก็คือไม่มี spur นะไม่มีการหนีบ ไม่มีอะไรจะกดก็คือมันมี spur แต่เส้นเอ็นมันหายไปแล้ว มันก็เลยไม่โดนกดเข้าใจไหมคะ งั้น Neer test จะ positive ได้ 2 กรณีก็คือ 1 negative คือไม่มีอะไรกดเลย คนปกติเหมือนพวกหนูเนี่ย Neer test ก็ negative 2 คนไข้ที่มีรูฉีกแล้วนะครับ แล้วเอ็นมันหดไปแล้ว เพราะฉะนั้นหมอยกเนี่ยมันก็ไม่จะไม่มีการหนีบเส้นเอ็น เพราะเอ็นมันขาดแล้วหดไปแล้ว เข้าใจนะครับ งั้น Neer test negative ไม่ได้แปลว่าไม่มีอะไรจะกดไม่ได้แปลว่าไม่มี impingement นะครับ โอเคอ่ะต่อไป
ค่ะ
หลังจาก Neer แล้วอะไรต่อคะ อันนี้คือท่าอะไรครับปัญญรัตน์
เป็น Hawkins Kennedy ค่ะ
Hawkins Kennedy test นะคะ ก็คือ forward flexion นะ 90 องศาใช่ไหมคะ แล้วก็ internal rotation นะคุณป้าก็เจ็บนะคะ อะไรอะไรต่อคะปัญญรัตน์
อันนี้เป็นอะไรคะอ๋อเป็น Jobe test ค่ะ
Jobe test นะดูหน้าป้าเห็นไหมมีตามดอยู่แต่สังเกตสีหน้าคุณป้าเจ็บปวดนะคะ
ค่ะ
ป้าท่านนี้เจ็บใช่ไหมคะคุณป้า
เจ็บค่ะเจ็บมาก
เจ็บเนาะท่านนี้เจ็บนะเห็นไหมท่านนี้ป้าจะเจ็บนะแล้วอ่อนแรง
ค่ะ
ป้าสู้คุณหมอไม่ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ขนาดป้าเข้าฟิตเนสเรื่อยๆยังสู้หมอไม่ได้เลยเนาะ
เจ็บค่ะ
เจ็บใช่ไหมคะท่านี้นะถ้าคนไข้มีการฉีกขาดของเส้นเอ็น supraspinatus ก็จะ positive นะครับแล้วอะไรต่อปัญญารัตน์หรือส่งให้คนอื่นบ้างไหมคะ
เอาส่งให้คนอื่นก็ได้ค่ะอาจารย์
กาตี้กาตี้อะไรต่อลูกเร็ว
ค่ะอาจารย์เมื่อกี้ตรวจ Jobe supraspinatus ค่ะ
ค่ะ
ต่อไปก็ตรวจเป็น infraspinatus ค่ะอาจารย์
ค่ะ ตัวอะไร
ทำเป็นexternal rotation lag sign ค่ะอาจารย์
กับ
กับ stress test
อัน นี้
external lag stress test external rotation stress test ค่ะอาจารย์
ลิ้นพันกันเหรอคะ
ค่ะ
อันนี้อะไรอันนี้อะไรอันนี้อะไร ที่ตรวจนี้อะไร
อันนี้ stress ค่ะอาจารย์ stress test
lag หรือ stress อันนี้ stress test weak ไหม weak ไหมคะ
ครับไม่มีค่ะอาจารย์ดูสู้สู้ได้ค่ะ
weak ขอสู้ได้ ป้าท่านนี้เจ็บไหมคะ
เจ็บค่ะ
เจ็บนี่เห็นไหม
อ๋อ pain ค่ะอาจารย์
นะดูหน้าป้าเจ็บปวดนะคะ เวลาตรวจหมอดูหน้าคนไข้ด้วยนะ
อืม
ท่านนี้ก็เจ็บนะคะ คุณป้า
ค่ะ
สู้หมอไม่ได้นะคนไข้ weak 2มัดแล้วนะคะนะต่อไปก็คือดู
อืม
นะครับ subscapularis นะ อันนี้คือ กาตี้
อาจารย์ให้ทำ belly press แล้ว belly press แล้วสู้เหรอ
เออใช่ belly press นะ
ค่ะ
ก็คืออาจารย์ให้คนแค่เอามือกดหน้าท้องนะครับ แล้วเอานิ้วเกี่ยวขึ้นมานะ
อืม
เห็นไหมอาจารย์เกี่ยวไม่ขึ้น เกี่ยว อาจารย์ใช้นิ้วเนี่ยสองนิ้วเกี่ยว
ไม่รู้เกี่ยว
เกี่ยวขึ้นมาอย่างนี้นะ
อ๋อ
ใช้ 2 นิ้วพอนะคะ เพราะแรงหนูชนะป้าอยู่แล้วนะเอาใช้ 2 นิ้วพอนะ อันสรุปว่า subscap ดีนะครับ
อืม
นะ อ่ะวันนี้ดู อันนี้จบไปแล้วใช่ไหมคะ
ตัว
อันนี้จบซ้ำ
อืม
โอเค โทษที อันนี้ตรวจอะไรคะ
อันนี้ตรวจ teres minor ค่ะ
Teres minor
เป็น abduct external rotate
ดีมากนะ ได้ไหมคะ ได้ไหม
สู้ได้ค่ะอาจารย์
สู้ได้นะ teres minor ดี เพราะฉะนั้น weak กี่เส้น
สองค่ะอาจารย์
Supra infra
ก็คือว่า infra
นะคะ โอเคงั้นสรุปก็คือมี supra infra นอกจากนี้หนูอย่าลืมจุดกดเจ็บนะคะ อันนี้จริงต้องอยู่สไลด์แรก
อืม
ๆ นะแมนนะ อันนี้คนไข้เนี่ยเจ็บที่ตรง AC joint ที่นิ้วอาจารย์นั่นคือ AC joint หมอลองคลำหัวไหล่ตัวเองดูด้านบนนะนูนๆนะครับ ตรงนี้เป็น AC joint นะ ของเราเจ็บกันหรือเปล่านะแล้วนิ้วอาจารย์หลังจาก AC joint อาจารย์จะลงมาคลำที่ bicep นะ เห็นนิ้วอาจารย์ไหมฮะนะนิ้วอาจารย์เนี่ยจะลากเส้นตรงจาก bicep ขึ้นมานะครับ เอ็นลูกหนูขึ้นมาตัดข้างบนนะ เสร็จแล้วหนูเอานิ้วชี้เนี่ยนะวางขนานกับตัว bicep นะ แล้วก็ทำการหมุนแขน หมุน in x rotate เพราะว่าบางทีเราแตะแล้วมันไม่โดน bicep หมอต้อง in กับ x อ่ะลองทำตัวเองดูนะ แตะตรงนี้นะ แล้วก็หมุน in x นะ พอ in x ปุ๊บเนี่ยหมอจะคลำได้ bicep นะครับ ถ้าคนไข้มี bicep tendinitis bicep subluxation หรือมี bicep pathology เนี่ยคนไข้ก็จะเจ็บนะครับนะเห็นไหมดูอีกทีนะ AC joint AC joint กับ bicep เนี่ยเป็น 2 structure ที่หมอต้องคลำเสมอเลยนะ จริงๆ หมอต้องคลำทุกอย่างแหละ แต่ส่วนใหญ่ที่เราจะ miss นะ ก็คือ bicep กับ AC joint นะ ซึ่งถ้ามีเนี่ยหมอจะต้องจัดการด้วยนะครับ นี่คุณป้าเจ็บ bicep ด้วยนะ ตรงนิ้วที่อาจารย์ชี้นะ ใช่ไหมคะ คุณป้าเจ็บตรงนี้ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
นะ ตรงเขาเรียกว่าตรงเป็นต้นต่อของเอ็นลูกหนูนะคะ ตรงนี้เป็น long head หรือ
ค่ะ
short head bicep คะจิดาภา ที่อาจารย์คลำเนี่ย short หรือ long
ลองเห็น
ดีมาก long head จะมาจากใน joint short head จะเกาะที่coracoid นะคะโอเค เสร็จแล้วเราก็ตรวจ speed อันนี้คือ speed test นะคะ ให้แค่หงายมือนะ เก่งเจ็บไหมป้า
เจ็บค่ะ
ท่านี้ก็เจ็บนะ speed positive นะ โอเค อันนี้เป็นเอ็กซเรย์ของคุณป้าค่ะ อ่านฟิล์มคนหนึ่งสรวี สรวีครับ เป็นไงครับ Gothic arch เป็นไง หมอมาปุ๊บอ่านเลย Gothic arch ดีไหม
ก็ ดูดีนะครับอาจารย์
ดูดี Joint space ดูดีไหม ดูดีเฮ้ยหมออย่าช้าที่
ก็ดีครับไม่ได้แคบอะไร
อะไร normal ก็รีบบอก Joint space ดูดี หัวกลมดีนะครับ ช่องว่างเหนือหัวดีไหมอย่างนี้ ดีไหม ดีนะครับ
ดี
Gothic arch ดีข้างบนก็มักจะดีนะ คราวนี้หมอมาดูที่ตรง tuberosity นะ zoom in เข้าไปนะครับ หมอเห็นไหม ตรง tuberosity เนี่ยมี sclerosis นะครับ มีตรงนี้ มีเงาสีขาว ตรง greater ตัว acromion มี Sulci sign นะ เป็นสีขาวเห็นไหมฮะ ตรงนี้นะ แล้วตรง tuberosity เนี่ยก็จะมี cyst หมอเห็น cyst ไหมที่อาจารย์วงเนี่ย เห็นไหมฮะ มี cyst อยู่ 2 ก้อนนะ ตรง tuberosity ซึ่งพวกนี้เรามักจะเจอใน part ที่มี impingement นะครับ นั้นคุณป้าเนี่ยน่าจะมีปัญหาเรื่อง impingement แล้วก็จากที่ตรวจร่างกายน่าจะมี rotator cuff 2 เส้นนะครับ โอเคสรวีส่งเอ็กซเรย์ท่าอะไรต่อ
ว่า lateral ครับ
Lateral ไม่มี shoulder ไม่มี lateral
ก็
สรวิทย์มีท่าอะไรต่อ สรวิทย์
เออเอาเป็น True AP View ได้ไหมครับ
True AP view นี่ True AP view นะ True AP view แล้วก็เอียงลง 30 องศา อันนี้เรียกว่า caudal tilt view นะครับ หรือ Rockwood view นะ อ่ะ หมอเห็นอะไรครับ จอวิทย์เห็นอะไรครับ
ตอนนั้น acromion
ผมเห็นเป็นไงครับ
งุมๆป่ะครับ
ปลายเป็นไงปลายมัน
ปลายมันชี้ลง
ปลายมันชี้ลงนะ
เยอะ
มีจะงอยแหลมชี้ลงนะครับ วิวนี้จะเป็นวิวที่เราสามารถเห็น acromion spur ได้ดีที่สุดนะครับ ว่า acromion เราเนี่ยธรรมชาติจะเอียงขึ้น 30 องศานะ เพราะฉะนั้นเวลาที่หมอเอ็กซเรย์เนี่ยนะฮะ ถ้าหมอต้องการเห็น acromion หมอจะต้องยิงลงให้ขนานกับมัน นะ acromion นี่หน้านะ อันนี้หลังนะ ด้านหน้าสูงกว่าด้านหลัง เพราะฉะนั้นเวลาที่เราต้องการเห็น spur spur อยู่ด้านหน้านะครับ หมอต้องเอียงลงนะให้ขนานนะครับ 30 องศาหมอก็จะเห็น acromion spur นะฮะคุณป้ามี acromion spur อยู่นะฮะ โอเค นะ คุณป้านี่ก็ fail conservative มาสักพักหนึ่งละ คุณป้ารักษากินยาฉีดยามากี่เดือนแล้วนะครับ ป้าประจบครับ
รวมครั้งนี้ด้วยน่าจะปีแล้ว
ปีแล้วเหรอคะ ก็ถือว่านานนะ
ค่ะ
ปกติเราให้เวลาคนไข้เนี่ยในพวก
ค่ะ
degenerative cuff tear เนี่ย 3-6 เดือน ถ้าคนไข้ไม่ดีขึ้นเนี่ย ก็น่าจะไม่ดีละ ต้องรักษานะครับ นะ โอเค อันนี้ก็เป็นเอ็กซเรย์นะ investigation ต่อไปสรวิทย์จะส่งอะไรครับ ส่งอะไรครับสรวิทย์
M R M MRI เพิ่มครับอาจารย์
MRI นะ ไม่ใช่ CT scan เนาะ
เออ MRI อะค่ะ
ค่ะ
อาจารย์หมอ MRI เมื่อ โหนานนะเดี๋ยวจำไม่ได้แล้วคุณหมอ
อ๋อ เป็นเดือนแล้วเหรอครับป้า
เพราะว่า ค่ะเพราะว่าติดโควิดก็ เลื่อนกันมาเรื่อยอ่ะสี่ครั้งอ่ะ
อ๋อเหรอคะ
ค่ะ
โอเคค่ะ ป้าเดี๋ยวเราดู MRI ก่อนนะครับ แป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเล่าให้ป้าฟังเนาะ
ค่ะ
อาแมนไป แล้วถึงภาพแล้ว stop นะนี่เราค่อยๆตัดมานะ ช้าๆปึ๊บ อีกรูปหนึ่งอีกรูปหนึ่งปึ๊บหมอหยุดนะ อันนี้อาจารย์ให้ดูนิดนึงนะครับ หมออ่านไม่เป็นไม่เป็นไรนะ แต่จริงๆอ่านไม่ยาก หมอเห็น gap ไหมครับตรงนี้นะ แมนชี้ gap เนาะ เส้นเอ็น supraspinatus นี่อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีรูโหว่นะที่ตรงรูด้านบน นะ ตรงรูตรงนี้ไม่ควรจะมีในคนปกตินะครับว่าคุณป้าเนี่ยมีรูโหว่ ที่ตรง จุดเกาะของ supraspinatus ที่จะเกาะที่ตรง acrom ที่ตรง greater tuberosity นะครับ อ่ะต่อครับแมน นะ ก็อย่างว่ารูโหว่คุณป้าเนี่ยพอสมควรนะครับ เห็นหลาย cut เลยนะ สรุปว่าคุณป้าน่าจะมีตัว supraspinatus tear นะ ดู axial cut สิ ส่วน infraspinatus เนี่ยกับ teres minor เนี่ยดูโอเคนะ เสร็จแล้วเราก็หยุด axial cut axial cut เพื่อดูตัว subscap กับ infraspinatus หยุด ชี้ที่ bicep หน่อย นะหมอเห็นดำๆตัวนี้นะ bicep ดำๆที่พี่เขาชี้เห็นไหมครับ อันนั้นไม่ดีนะ bicep ไม่กลมนะแล้วก็ใหญ่นะคุณป้าน่าจะมีปัญหาเรื่อง bicep tendinopathy หรือมี bicep tear นะครับต่อครับ นะ โอเค นะ bicep ลงมาข้างล่างยุดเห็นไหมข้างล่าง bicep มันจะเล็กนิดเดียว ไหวไหม แต่ข้างบนเนี่ย bicep มันใหญ่นะ งั้นคุณป้าเนี่ยจะเจ็บ bicep มากเพราะ bicep เนี่ยมันเกิด hypertrophy นะฮะแล้วก็ติดอยู่ใน bicipital groove นะ อาจารย์ก็ต้องจัดการให้คุณป้าด้วยนะงั้นป้าคนนี้ก็มีข้อบ่งชี้ในการผ่าตัดเพราะว่าแก fail conservative treatment นะเป็นมาเป็นปีแล้ว ฉีดยาก็แล้วนะครับ กินยาก็แล้ว นะครับ โอเค แต่ว่าคนไข้กลุ่มหนึ่งเนี่ยก็จะ รักษาได้นะครับ โดยที่ไม่ต้องผ่าตัดนะยังไงก็ตามหมอก็ต้อง try conservative ไม่ใช่ว่า เอ็น rotator cuff ขาดทั้งหมดต้องผ่าตัดนะครับ ยกเว้น ลายสรวิทย์ เอ็นขาดแบบไหนต้องผ่าตัดสรวิทย์
ที่เป็นแบบ massive ครับอาจารย์
เป็นแบบ สาเหตุเอาสาเหตุ จากอุบัติเหตุไง
Trauma ครับ
trauma ใช่ไหมเมื่อวานจะบอกแล้วนะ ถ้าเป็นจาก trauma เนี่ยแนะนำว่าต้องผ่าตัดนะครับ เพราะเอ็นที่ขาดจาก trauma เนี่ยมันจะมีการฉีกแล้วก็จะหด อย่างรวดเร็วนะครับ งั้นการที่หมอไม่ผ่าเนี่ยจะทำให้ prognosis ของโรคเนี่ยเปลี่ยนไป แต่เคสของคุณป้าเนี่ยแกน่าจะค่อยๆฉีก นะ ค่อยๆฉีกก็จะค่อยๆหด นะฮะ นะ เพราะบางเคสเนี่ยก็ปวดไม่มากกินยากายภาพแล้วเขาก็อยู่ได้นะ แต่เคสที่ ทำแล้วทุกวิถีทางแล้วไม่ดีขึ้นก็เป็นเคสที่ต้องผ่าตัดนะ โอเค เคสนี้คุณป้า อาจารย์ยังไม่ถึงคิวผ่า คุณป้าหมอนัดคุณป้าผ่าเมื่อไหร่นะคะ
24กุมภาค่ะ
โอ้โห ปีหน้าเลยเหรอคะ
ค่ะนัด24กุมภาผ่าตัดแล้ววันที่11กุมภาตรวจโควิดอะค่ะ26 มกราอายุรกรรมค่ะแล้ว29ธันวาก็พบที่กระดูกอะค่ะ
อ๋อ อ๋อ ค่ะ ค่ะ คุณป้ารอดูคิวก่อนแล้วกัน ถ้ามีว่างคุณหมอดึงคุณป้าเข้ามาก่อนนะคะ
ได้ค่ะ
โอ้ป้าไปถึงกุมภาเลยเหรอคะ
24กุมภาค่ะ
โอเคค่ะ คุณป้า ก็เดี๋ยวยังไงคุณหมอนัดคุณป้าดูเรื่อยๆนะคะ นะ ถ้าป้าเจ็บมากก็แวะมาให้คุณหมอดูก่อนนะ
ได้ค่ะ
พอดีช่วงนี้คิวผ่าตัดเนี่ยมันก็จะต้องเลื่อนออกหมด เพราะว่าช่วงโควิดนะคะ ต้องขอโทษคุณป้าด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
นะคะ นักเรียนมีคำถามถามคุณป้าไหมครับ คุณป้ามีอะไรถามคุณหมอไหมคะ
ก็ต้องทนปวดคุณหมอคือตอนเนี้ยมีอาการเหมือนแบบกระเพาะอ่ะเหมือนจะจุกลิ้นปี่อ่ะ
อืม
อาจจะกินยาก็เลยกินยาก่อนอาหารบ่อยๆเยอะมากเลย
อืม ค่ะ
ต้องเลอออกต้องแบบนั่นไม่งั้นมันจะจุกเสียดแทงๆที่ลิ้นปี่อะค่ะ
ครับคุณป้า
ก็เลยหยุดยาไปละค่ะ
ค่ะ ก็น่าจะเป็นจากยาค่ะคุณป้าที่กินเยอะเนาะ
ไม่ทราบว่า ค่ะเพราะว่ากินก่อนหน้านั้นมาก็เยอะ
ค่ะ ค่ะ ก็ไม่เป็นไรค่ะคุณป้า
กินมาเยอะ
เดี๋ยวถ้ามีคนไข้คนไหนเลื่อนหรือว่ามีคิวตรงไหนแทรกก็เดี๋ยวคุณหมอดึงคุณป้าเข้ามานะคะ
ได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ โอเคค่ะคุณป้า
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ขอบพระคุณนะคะอาร์ตเอ็กเทิร์นขอบคุณ
ขอบพระคุณค่ะ
คุณป้าด้วย ขอบคุณ
ครับขอบคุณครับ
ป้าครับ ขอบคุณนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับคุณป้าครับ